Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ในรถ MINI COOPER นะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดหน้าจอเป็นระบบ touchscreen มาแล้วนะครับมาติดตั้งในส่วนของระบบ INTERFACE Android นะครับการใช้งาน smooth และลื่นมากๆเลยนะครับการใช้งานเป็นแบบไหนเราไปชมกันดีกว่าครับที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับนี่คือหน้าจอเดิมของตัวโรงงานนะครับเมนูต่างๆเนี่ยสามารถ touchscreen ได้หมดนะครับนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆมี media นะครับในส่วนของระบบรถเนี่ยเป็นระบบ touchscreen หมดแล้วนะครับโหหน้าตาเมนูตัวจอเนี่ยสวยงามมาเลยนะครับหลังจากที่เราติดตั้งระบบ interface เรียบร้อยแล้วการใช้งานก็ไม่ยากนะครับกดปุ่มเมนูที่ไอไดค้างไว้นะครับนี่ฮะมันจะสวิตช์มาในส่วนของหน้าจอที่เป็นระบบ Android นะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าจอระบบ Android แล้ว อันนี้เขาเรียกหน้า Home นะครับหน้า Home จะมี Map นะครับซึ่งเป็น Google Map เนี่ยถ่ายแล้วนะฮะในส่วนของ YouTube นะฮะสามารถเข้าไปใช้งานได้ ถ้าเรากดที่แอปพลิเคชันนะครับก็จะมีแอปหลากหลายเลยนะครับให้เราใช้งานรวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับแต่ก่อนอื่นต้องมี Wi-Fi ก่อนนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปผ่าน Play Store รวมถึงใช้งานในส่วนของแอปออนไลน์อย่างเช่น YouTube ได้นะครับนี่ฮะเราสามารถเข้ามาเลือกคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับนี่ฮะนี่เลยครับ
มาหาหมา มาหาหมาหมาเลี้ยงไว้แล้วมันหาย มาหาหมาไปทำน้ำซุป อ๋อ
นอกเหนือจากนั้นนะครับคันนี้ยังติดตั้งในส่วนของกล้องมองหลังเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับก็ตัดเป็นกล้องมองหลังนะครับจะมีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้ให้นะครับนี่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่าครบครันมากๆภาพคมชัดเลยนะครับในส่วนของกล้องมองหลังนี่ฮะถ้าเราใส่เกียร์ P ก็ตัดกลับมาในส่วนของระบบ Android นะครับนอกเหนือนั้นยังใช้งานในส่วนของ Google Map นะครับกดเข้ามาสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับไปเซ็นทรัลบางนา นี่ครับรวดเร็วเลยครับตามความเร็วอินเทอร์เน็ตเลยนะครับนี่ฮะก็คือสามารถใช้แผนที่นำทาง Google Map บนหน้าจอเดิมของตัวรถ Mini Cooper คันนี้ได้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยัง
อ่าเดี๋ยวผมกดออกมาก่อนปุ๊บปั๊บกด Home ออกมานะครับก็จะมีแอปให้เล่นอีกนะครับมี Netflix นะครับสามารถล็อกอินนะครับเข้ามาใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชัน Netflix ได้นะครับแล้วก็มีส่วนของทีวีออนไลน์นะครับผ่าน Look ที วี นี่นะครับกดเข้ามาที่ Look ที วี แบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวกดเข้าไปที่ Look นะครับรายการทีวีต่างๆอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับสามารถรับชมในระบบออนไลน์ได้เลยนะครับอ่ะผมกดอมรินทร์ทีวีนะครับนี่นะฮะก็รับชมทีวีนะครับกดเต็มจอได้นะครับนี่
ดูนะฮะหนึ่งก็คือเพิ่มเงินช่วยเหลือ เวลาไปซื้อก๊าซหุงต้มเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่มี
เห็นไหมครับ สามารถรับชมทีวีในระบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าการใช้งานครบครันจริงนะครับ อยากได้แอปตัวไหนสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับกับรถ MINI Cooper นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่หน้าจอเป็นระบบ touchscreen มาแล้ว อยากติดตั้งระบบ Android เจ๋งๆ เข้าไปในรถของคุณนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่ติดตั้ง interface เข้าไป ทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับแล้วก็ระบบเดิมของตัวรถก็ใช้งานได้ปกติ สามารถเพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังเข้าไปด้วยเพราะรถรุ่นนี้ไม่มีกล้องมองหลังมานะครับคันนี้ไม่มีมานะครับก็ติดตั้ง interface Android แล้วเพิ่มกล้องมองหลังเข้าไปในตัวรถก็ภาพคมชัดเลยนะครับสามารถใช้งานคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆ ได้หลากหลายนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับหรือว่าพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบรถคันนี้ ผมลาคุณผู้ชมไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
Off, yeah, that way. That cookie blunt in the ashtray. Two bitches just national trash day. Hop in the lamb, have a drag.